โลตัสใหญ่ไม่ใช่แมคโครนะจ๊ะทุกคนโลตัสฉลาง นี่เสื้อในเสื้อใน390ดูเสื้อในอ่ะ ให้ดูนะ อันนี้
ชุดชั้นใน
เท่าไหร่เนี่ย
159ต้องใส่เบอร์แล้ว
159 เสื้อในแบบนี้อ่ะไม่ ก็ใส่แบบนี้เพนะ
เออ น้องฝั่งน้องก็มี
แบบนี้นิ่มดีแต่ว่า เสื้อในเกงในค่ะทุกคนดูรองเท้า ดูเสื้อในโอ้โห คนไปไหนมันวะเมื่อกี้รถเต็มเลยค่ะทุกคน นี่คือตะกร้า นี่กางเกงในเกงในผู้ชาย ไม่รู้จะอะไรดีอะเสื้อใน นี่เลยเสื้อกล้าม
แน่ดู
สายเดียว
ไม่มีเจอกัน
ไม่อันนี้ไม่ใช่เสื้อกล้ามนี่เสื้อนี้
ไม่ใช่ ดูนอก
ไม่ใช่เสื้อกล้าม เสื้อเยอะมากค่ะทุกคนดูเสื้อ นี่โซนเสื้อ
35 บาทเราตัดขาย ดูว่าชุดละชุดบาทนะ
นี่34 บาท
สบายนะ
สปาย ซื้อไปกินสักขวดไหม
มันเย็นสบาย
ไม่กินจะกินอะไร โอ้ลีโอช้างซื้อไปแช่ ลีโอนี่
ไม่
3 ขวด160 161 บาท
เยอะเอง
นี่เป็นโซนเบียร์ เบียร์เต็มหมดเลยอ่ะ เอาพวกเบียร์ เป็นล็อกเบียร์
เล่า
นู่นเหล้าทุกคน ป้าเหล้าโอ้โหไวน์ เหล้าขาวอ่ะดิไม่ต้องเอามั้ง จะเอา70เลย100
ดูไม่เอา
<laughs> จะกินแล้วค่ะ จะกินเจียงซุน อันนี้เท่าไหร่เดนี่ซื้อหนึ่ง นะคะ
ชิ้นละ25ซื้อ2แถม1
50พอดีนะ
50แถม1
เอาไม่ชอบกิน
เอาไป50แถม1
อะไรรสหนึ่ง นี่ค่ะทุกคน
นี่ต้องเอาเหมือนกันนะ
เอาเหมือนกัน
ไม่ได้
ข้าวโพดก็ได้ นี่ปลาหมึก20 บาท
เยอะแล้วครับ
นี่เป็นโซนขนมค่ะทุกคนขนมเต็มหมดเลย ขนมค่ะขนมขนมโอ้โหขนม นี่แหละเป็นไฟ
Nanti nak bayar duit lu, nak bayar duit tuan ke? Bayar duit tuan ke? Bayar duit.
จู ดู กล้วย
นี่มันติดมัน
ทาโร่20 20 20 20นี่โซนขนม นี่เดน42 บาท ดูเฟบค่ะทุกคน ในถูกๆ 29นั่นถูกกว่าเพื่อน ในโซนเฟบค่ะทุกคนโอ้เยอะเลยโลตัสใหญ่มาก ขายไม่ทั่ว ต้นใหญ่มากค่ะทุกคน
54
ไปดมทำไม <laughs> มันเหมือนกับที่บ้านนั่นแหละ
ว่ามันหอม
หอมกินนี่ เหมือนกันไหม ไม่เหมือนอ๋อเหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน ถ่ายเยอะถ่ายไม่หมดไม่หมดมันเช่น มันหน้าปกมา ถ่ายรูปหน้าปกเลย คนเยอะคนเยอะเรามาเที่ยวโลตัส
นี่ใจเก้า ดังหนู ไม่มีแบบที่ดีตรงนี้ไม่มี
จะให้ดูโซน ข้างหน้าค่ะทุกคน ข้างหน้าจะเป็นน้ำเดไปไหนนะ บ้าโลตัสเขาจัดใหญ่โตมโหฬารเลยตรงนี้ เดินไม่ทั่วค่ะทุกคน นี่เป็นโซนขนม ขนมแห้ง เป็นล็อกขนมแห้ง อันนี้จะเป็นพวกน้ำโค้กน้ำอะไร
น้ำอัดลม
อันนี้จะเป็นพวกน้ำอัดลม โค้กเป๊ปซี่ อันนี้จะเป็นอะไรอะ
น้ำดื่มกาแฟนม
น้ำดื่มกาแฟ เราไปล็อกนี้ดีกว่า
มาม่า
อันนี้จะเป็นล็อกของคาวของสดค่ะทุกคน
นี่ลูกชิ้นเองไม่แดกลูกชิ้น
ฮะ
ก็ลูกชิ้น
นี่ของเขาลดราคา อุ้ยของกินเยอะแยะลูกชิ้นไหน
หมูยอนะ
หมูยอนเท่าไหร่ ลูกชิ้นนั่นน่ะเอาอยู่ไปทำส้มตำวะ
แล้วแต่
ลูกชิ้นนั่นนั่นแหละ ลูกชิ้นเนี่ยลูกชิ้นเนี่ยชิ้นปลาไหมปลาลูกหมูหมูนะ
หมู โนปลาข้างบนเนาะ โนปลา
อ๋อปลา49 44 บาท
นี่ลูกเล็กปลานะ
เองกินไหม ลูก
เอาไก่ก็เรา
เอาไก่ก็ได้ซื้อหลายอย่าง กินไม่หมดเสียดาย ของกินทั้งนั้น
110 บาทนะ
ไม่เอา
เองกินเราไม่ใช่
ไม่เอา หมู สดของคาวผลไม้พวกไก่หมูปลา
ต้มนาวอ่ะอยากกินต้มนาว
ส้มนาวอยู่ไหนวะ ฟักทองมาส้มนาวดูมะนาวก่อน เนี่ยมะนาว เขาขายเป็นลูกลูกละ7 บาทเหรอ
ลูกละ7 บาท
แล้วทำไมแพง ทุกคนมะนาวหน่อย ลูกละ7 บาท
ซื้อหลานนัดดีกว่ามั้ง
ป้า
ถาด20
โอ้ไม่เอาแพงจัง ลูกละ7 บาทโอ้ยงงหมด
มาหมึกมีไหมมาหมึกเอา
ไปกินมาม่ายำมาม่าค่ะทุกคนไอติม โอ้ดีกล้องนี้ทำไมชัดจังวะ กล้องชัดแจ๋วเลยอ่ะ นั่นเป็นไอติมค่ะทุกคน กินใกล้จะเสร็จแล้วยำมาม่า
ยำฟรีนะ
ฮะ
เขายำให้ฟรี
ยำฟรีแต่ว่า ถ้าลูกชิ้นนี่เราจ่ายตังค์เองเนาะ ยำฟรีค่ะทุกคน ใกล้จะเสร็จแล้ว กล้องชัดเจ๋วเลย
ได้แล้วมั้งไก่ ไม่มีคนอยู่แล้ว
มีคนอยู่ไหมนะ
นั่น
โอ้ไม่มีคนอยู่เราไปเอาได้ไงอ่ะ
เปิดเอาเอง
ไม่ได้ รอซื้อไก่อบค่ะทุกคน ก็จะกลับบ้านแล้ว รอไก่อย่างเดียวรอไก่ไก่เป็นตัวนะไก่หมุนนะคะทุกคนกลับบ้านแล้ว มืดพอดีค่ะทุกคนออกมา ออกจากโลตัสทำไม
เย็นเลยนะ
เย็นแล้วห้องแอร์อ๋อมืดพอดี มืดโลตัส จะกลับบ้านแล้วจ้าทุกคนค่อยเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย